สวัสดีครับคุณออโต้ครับผมเอ้ยเฮียสวัสดีครับคุณออตโต้ครับวันนี้เราก็อยู่กับคุณออตโต้ฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราวันนี้ก็อยู่กับคุณออโต้ครับครับผมครับผมวันนี้เราก็จะพาคุณออโต้ไปสร้างบ้านหาของกันนะครับแค่หาโซนสร้างยังจะไม่รู้เลยครับเนี่ยตามผมมาแล้วกันครับพอเราอยู่ก็คุณออตโต้ก็เป็นสตาฟของผมนะฮะสตาฟติดเกมอะไรวะ ไปครับไปครับอ้โยทำไมมันแหลกๆครับตามมาครับตามมาครับผมบ่มไปเช็คที่สโนว์แลนด์มาแล้วนะมันมีเขตก,ก,กั้นอาไวเด้วกยลองไปลองไปที่ดินแดนห่งทรายกันนะเซนโซนโอ้เซนโซนนี่ทำได้อรังการมากครับหินถลมอันเดียวนี่ทรายทับหัวตายนะฮะเออครับผมคุณรัตโต้กับไปบักอะไรในดินครับ อรไรผมอยู่บนทรายครับเดี๋ยวผมกระโดดกันนะเห็นผมยังครับโอ้เห็นแล<า>้วครับตามผมมาครับใะ่ควันนี้เราก็จะมาโดวบวานเอ้ยไม่ใช่ครับผมไม่ใช่อย่ามาเกี้ยนสิครับครับผมเครก็ตามมาครับดูหีบไทยวะเนี่ยพึ่งพูดไปแบบอย่ามาเกี้ยนโอ้ของดีเบอร์มันทขาไม่ต้องสนใจนะครับผมอย่าขโมยอย่าอย่าเกี้ยนนะเก็ป้าเก็บป้าไว้ไปคุยเวร โอเคครับตามมาครับผมมีหรือว่าจะอยู่บ้านคุณจะอยู่บ้านผมไหมล่ะครับเป็นหมู่บ้านครับไหนครับไหนครับหมู่บ้านอะไรมาแล้ครับเอาคเปอร์เข้ามาทีพีเมาเลยครับผมอ๋อคิปเปอร์อยู่ข้างหลังครับไลบีไฮอยู่ครับคนดูแน่เลยครับอ่ฮะมันมันจะซีดอคคามรับซีดตุ่ม กระดานข้อความอะครับมันบอกมีบ้านเกมเมอร์ด้วยครับเกมเมอร์ในเชนในวันี้ก็มีแต่ผมคนเดียวนะคุณว่ามันกําลังพูดถึงผมอยู่หรือเปล่าครับมีบ้านเกมเมอร์ด้วยอืมผมก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะตาม TPA มาเลยครับนี่ครับเป็นบ้านของผมแกะน้อยออกไปอซ่าแล้วก็คุณ TPAASA09 อ๋อเขียนชื่อเล็กน้อยมันก็เขียนให้เลยเว้ยดีดีโอ้ยเนี่ยครับเนี่ครับรบ,บ้านผมเอาเอาไพเร a ออกนะฮะเกรงใจผมจะรังค เอ้าคุณจะอยู่ตลอดเลยหรือไงครับเอาหีบใหม่สิครับก็อ่าประตูเปิดได้แล้วครับเนี่ยเอาเป็นหมู่บ้านครับผมสวัสดีครับบ้านผมนะครับเอซ่าศูนย์เก้ามีคนอยู่โอ้บอกบอกทำไมแต่ว่าเฮ้ยครับผมอ่ะก็จัดการเข้าของให้เรียบร้อยครับเปิดด้วยหีบได้เลยครับอ่าเฮ้ยเออเฮ้ยเสลี่ิคอเหลออ่ะจัดการเรียบร้อยผมจะพาคุณไปอยู่ในหมู่บ้าน อ่าผมขอมาหนูแพ็คมาพอแล้วอาตายคนหนึ่งมันจะโดดสิครับผมคุณคุณก็ไปเวดป้ายป้ายคุณก็เวดเรียบร้อยแล้วครับผมจะพาคุณไปชมหมู่บ้านฮะคุณนัตโตอยู่ไหนครับผมไลบีไฮอยู่อ่าอยู่ไหนอ่าสวัสดีครับเออเหยียบพูดไปแล้วพูดซ้ำทำไมวะเฮ้ยดูสิครับเออนี่ก็คุณนายนะครับคุณนายเพื่อนผมฮะเป็นคล้าย เป็นญาติของเจ้าของหมู่บ้านนะฮะนายที่จังนะฮะนายที่จังชื่ออย่างนี้น,น,นก็ไม่ได้จะมาเล่นจริงจังนะครับคุณนัโต้ตามผมมาครับไอวีฟโรยูกระโดดกระโดดทับนาข้าวได้ไหมไม่ได้ครับผมอันนี้ก็เป็นนาข้าวส่วนรวมนะฮะมาสามารถมาหาเล็มได้นะฮะอ้าวเก็บเก็บได้แสดงว่าก็กระโดดทับได้สิครับไม่ได้ครับผม มึงปลูกให้เขาไหมล่ะพูดดีๆน่ก็ได้ครับผมอ้กำแพงกำแพงนี่เขาทำได้หลว่อะใช้หนังแมวมาทาใช่ไหมคไม่ใช่ครับมันเป็นไม้ฮะโอเคครับประชดโอเคครับตามมาครับใครมันไปเจอขุดอะไรไว้ว่าล่ะเหมือนคิปเปอร์ระเบิดสองสามตัวไปโจทมกันละ เอ้เจ้าไก่ครับคุณครับมาดูไก่ฮะไหนครับผมหลังครับหลังครับมาดูไก่ฮะไก่คู่น่ารักเลยฮะไม่บอกนะว่าแผนไก่นะครับเนี่ยนี่ครับไก่ครับโอ้ไก่ครับโอ้ดูครับดูครับอดรไม่บอกนะว่าแผนไก่นะครับเนี่ยไปแล้วไก่คู่น่ารักของเราไหนครับผมเอ้ยคุณมาในก่อนไก่เขาไม่ของควันมาให้ด้วยไหนครับผมไข่หนึ่งฟองคว้างไว้แล้วไม่มีูเออผมอยากรู้มากลนะว่า ตอนนี้ผมเอาวีทอ่ะเอ้ยไม่รู้ว่าไก่มันกินวีทหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้ผมให้อาหารไก่กับไก่เนี่ยพอมันมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันแล้วนะมันก็จะมีลูกทันทีเลยใช่ไหมไม่ใช่ว่ามันจะออกไข่แล้วมันไม่รู้เลยครับผมก็ไม่เคยลองเพราะผมว่ามันอานตราแพงแบชอบสร้างบ้านใต้น้ำแถวนี้มันอันตรายครับคุณอยู่ไหนเนี่ยให้ใช้เต้านมแบบคุณเนื่ชอบสร้างบ้านใต้น้าตามมาครับคุณอยู่ไหนเนี่ย ทำไมคุณมีควันสีเขียวออกมาครับหลังคุณครับหลังคุณครับทำไมคุณมีควันสีเขียวออกมามีของแจกฟรีเนื้อหมูฟรีพอดีเพิ่งกินเนื้อคนไปเมื่อมันมีของแจกฟรีเนื้อหมูฟรีทำไมุณไม่เอามากินละมันสิ้นเปลืองอ่ะเปลืองเก็บเนื้อเนื้อคนที่มันก็แจกฟรีนะผมเจอตามมาครับเก็บเนื้อต่ำพื้นเลยเหรอครับต่ำมาพลังไปเนื้อเกี่ยวแล้วก็พอดีว่าไม่ได้ใส่เกี่วไวน์รามชาน มันเกี่ยวเราอ่มันเกี่ยวเหรอครับผมคิปเอปอร์คิปเปอร์มาตบมาปูดวิ่งฮะแบบโอ้ยมีจับจอยด้วยวันคิปเปอร์ไอ้ยายาผมขอให้ยายาฆ่ามันครับให้มันซีดก่อนไอ,อยายาผมขอสอาพันได้เงินโอุ้ยเอ้าฆ่าได้เงินเหรอครูแยงครับผมมีอยู่สองพันซื้อเพชรใช้เล่นหมดแล้วครับนเยี่ผมมีอยู่สองพันซื้อเพชรใช้เล่นหมดแล้วครับใช้ทำดาบใช้เล่นแหละไม่ได้ใช้ไปคราบหรอครับ เปล่าครับใช้ทาดาบไม่ได้ขาพระตามมาอ้ายย้อนเหรอครับตามมาฮะโอ้ยนุณคุณนี่วิชาตัวเบาไม่รูว่าเปนคนใบบัวอะไอ๋ออันนี้มันเป็นคล้ายๆว่าไม่รู้ครับได้างเดียวได้เงินใครเ้าเนี่ยเยอะด้วยนยเพื่อนคนรู้รักอย่างเดียวฮะได้เงินนะไม่เงินเยอะด้วยอะไรอ่ะครับเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรไม่รู้ฮะที่รู้คือวิ่งตามผมมาครับผมมีที่รับ ราะว่าผมจะสร้างบ้านวนถ้าคุณไปใต้เินอาเนผมมาครับผมไอที่รับานะถ้าุไปใต้เดนอาินผมารับผมไม่โดนเถ้าโดนเผาเรียบร้วยแล้วครัไปในอาเนผารียบรา้าคนเผาคร่บน้าคเคบอที่รว้าเดือิวผ้าวอะไอหิ่ข้าวนคุณไปใเดอนะครับผมอัาอคลิปไอ้อครับว่าหิวข้าวนณส้เอนะครับ ให้ฮะเออโอ้ยดับธนูอย่างเยอะอยู่ไหนครับผมเอ้ยนี่ไงบ้านผมชอบตามผมมาอยู่ไหนครับผมมองไปรอบรอครับสามวันสิบองศาไปรอบรอโอ้โหผมเห็นแต่คนโดนธนูปักหัวซอกเอ้ยปักหัวไหล่นะโอ้โหผมเห็นแต่คนโดนธนูปักหัวซอกเอ้ยปักหัวไหล่นะหัวซอกครับหัวซอกผมว่าซอกแล้วครับหัวซอก ะหัวซอกซอกซอกคุณต้องเห็นพวต้นออกศึกนะคะทางโน้นเนี่ยปักเต็มตัวเลยมีประสบการณ์มากต้นออกศึกธน้นเนี่ยปักเต็มตัวคุณประสบการณ์มากอะนะครับบล็กของคุณไม่ใช่บักครับมันนี่แหละแดนสร้างบ้านทำครับตามกำแพงพื้นดินเริ่มเมือแล้วนะครับทำารเริ่มเมื่อแล้วนะครับเนี่ยก็ใช่ัะผมเลยต้องหาที่สร้างบ้านโอ้ยแกแกมันล้งแบบแบบโอ้ยแกงว่ะ แกมันร้องแบแแบฮะนี่นี่นี่ไงนี่ไงที่ผมต้องที่ผมต้องการคุณไม่เอาฐานหินแล้วครับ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 คุณไม่เอาฐานหินแล้วครับก็ขูดสิครับอามันองการอยู่นะแต่ว่าไม่มีได้ขาคุณเนี่ยก็ขูดสิครับผมได้ขาคุณเนี่ยใครที่อยากคุยกับผมแบบว่า ถ้าเขาก็มีสตรีมนะฮะก็เอ้ยสามารถถ้เขาก็มีสตรีมนะฮะก็เอ้ยสามารถเล่นจีมอดกับเขาได้นะครับติดต่อเขาได้นะฮะสามารถเล่นจีมอดกับเขาได้นะครับผมปักท็อปปักท็อปทำไมวาเพราะรู้ยังไงมันก้่าขูต้องขุดเหรอเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงที่มันจะไม่ขุดลักๆอ้าวเฮ้ยคุบทิ้งทำไมอ้าว็อกๆเออเลย ใช่เลยฮะเขาไม่แสดงต้นๆออกมาหรอกใช่ฮะล็อกโดยในอ่ะครับเขาไม่แสดงต้นออกมาอะไรไหมครับล็อกโดยในอ่ะครับรู้จักไหมครับโดยตรงล็อกโดยในอ่ะครับกับล็อกโดยตรงโดยโดยในความหมายนะว่าพอดีว่าตกพัฒนาลูกกลมเกี่ยวกับความหมายโดยในแต่ครับผมภาษาไทยไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมหาเพื่อนมาอยู่ด้วยความหมายโดยในแตะครับผมหาเพื่อนมาอยู่ด้วยแป๊บนึง นี่มันก็ลานมากเสียงเอ็นเดอร์แมนเ่ยฮะโอ้เดี๋ยวผมตีให้ดูฮะตีทีขี้หดกระายอะไรเดียวนะผมพามาหามันมาแล้วครับผมโอ้อะไรเนี่ยเอ็นเดอร์แมนมีเลือดสี่สิบโอ้อะไรเนี่ยเอ็นเดอร์แมนมีเลือดสี่สิบซุปเปอร์สตาร์จาทำที่คาบก่อนนะนี่ัย งียบอ่าทำยังไงเนี่ครับเกิดมาเอ้าไม่เคยรู้จักเลยไม่เป็นนะดิผมทายังไงเนี่ยครับเกิดหมาเอ้าไม่เคยรู้จักเลยเออโดมาครับแสดงว่าตลอดแล้วนี่อาศัยคนอื่นครับให้เออโดมาครับผมผมเพ่ชดใชโอ้เจนมากมาแล้วก่อนมาชดอะเอาเออกูรู้ครับกูรู้ไม่ต้องบอไม่ต้องบอกทํารั้วให้ฮะทํารั้วให้ฮะคุณชื่ออะไรครับพิมพ์จุดมาหน่อยครับมองไม่เห็นครับ ให้จุดบลเลยนะครับพิมจุดหน่อยครับให้จุดบลเลยนะครับเป็นจุดมีรูฮะถามว่าคุณเลือกจุดละเป็นจุดมีรูฮะอ๋อแล้วแล้วแล้วถ้าเกิดอันนี้ถ้าเกิดอันนี้เลขศูนเลขศูนย์มันเขียนอย่างรฮะเล้วูเลขศูนย์มเขียนยังไงครับเลขศูนย์เลขศูนย์เลขศูนย์มเขียนอย่างงี้ฮะเลขศูนย์ฮะโอเขียนแล้วตัวโอแล้วตัวโอพิมพใหญ่คุณเขียนยังไงครับโอเขียนโอเขียนนี้ฮะพิมพ์ใหญ่โอ พิมใหญ่นะครับพิมใหญ่พิมใหญ่เลยครับโอ้เขียนไม่ไปไม่ได้หรือว่าผมหมดละคุณโดนหมดแล้วน่ะหรือว่าผมหมดละคุณโดนหมดแล้วน่ะทาใหม่เอาคุณก็เอ้ยไม่ต้องทําใหม่ครับอาผมคืนก็แล้วอาโอ้ฝีชายผมดีนะฮะไม่เหมือนพีชายผมหรอกครับโอ้ฝีชายผมติดฮอนนะฮะโอเคครับทีนี้ก็ไม่มีใครมา โดบ้าเราได้แล้วโอเคค,ค่ะทีนี้ก็ไม่มีใครออกไป<า>ได้ด้วยเช่นกันโดบ้าเราได้แล้วแล้วก็จะไม่มีใครออกไปได้ด้วยเช่นกันเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย,ยประตูเป็นยังไงวะคุณทำอะไรกับประตูผมครับ <c oughs> อันนี้ก็รอให้คุณโตเขาสร้างบ้านให้เสร็จนะฮะอันนี้ก็เราจะพากันไปเกียร์กันโตเขาสร้างบ้านให้เสร็จนะฮะเราจะพากันไปเกียร์กันโอ้ยคุณไม่ต้องรอแลครับถ้าเกิดคุณไม่กลงผมก็ทำติดอยู่ตรงนี้ฮะตามสบายฮะผมจะเป็นกล้องปิดฮะยืนอยู่ตรงนี้ฮะไม่ต้องหวังครับตรงไหนครับต้องวงจรปิดฮะไม่ต้องหวังจับตาดูคุณไม่ได้เหรอครับคุณจะปิดทาไมล่าไม่้วงครับมันจับตาดูคุณไม่ได้หรอครับแล้วคุณจะปิดทําไมล่าต้องต้องวงจรปิดนีงครับ ออกมาได้แล้วครับกล้องวงจรปิดไม่ใช่หรอออกมาได้แล้วครับกล้องวงจรปิดอยู่เฉยเยดี๋ยวผมลดกล้องให้อยู่ภายในหนึ่งนาทีโอเคเฉยเฉยเดี๋ยวผมเป็นกล้องให้อยู่สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เราก็จะมาับสนนและคดีสวัสดีครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เราก็จะมาสนุนและคดีสัตว์โลกที่น่ารักตอนนี้เราเห็นหมีโคกาล่ากำลังสร้างบ้านสัตว์โลกที่น่ารักครับตอนนี้เราเห็นหมีโคราล่ากำลังสร้างบ้านเป็นหมีโคาล่าเพื่อให้เอาชีวิตอยู่รอดนะฮะ ป็นหมีโคลาสีเงินกางสร้างบ้านของเขาอยู่คตัวจำสินครับลังสร้างบ้านของเขาอยู่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้เขากาลังขุดหาหนอนกินนะฮะเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยาก้เขากาลังขุดหาหนอนกินนะฮะเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากมากเลยครับไยถทมหน่อยเลียมคิดครับผมต้ออยู่ใต้หินเหรอวะเลียมคิดครับผมโทษปวกกินหคงปวกไมครับสร้างบ้านไม้ก็แล้วครับทำเมฆก็คง มันต้องสร้างบ้านไม้กันล้ะครับเซลฟิตครับเซลฟี่เซลฟิก